สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้พาทุกท่านนะคะมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมค่ะ ป่าประเทศสวีเดนตอนนี้นะคะเป็นหน้า ใบไม้ร่วงนะคะ หิมะใกล้จะตกแล้วนะคะก็เลยมีเห็ด ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะนั่นก็คือเห็ด högkantarell นะคะขึ้นเต็มป่าเลยค่ะ ก็เลย เชิญชวนเพื่อนๆพลัง FC นะคะมาเก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะ นี่นะคะเห็ด högkantarell กำลังสนุกเลยค่ะเพื่อนๆ ต้องการให้พลัง FC นะคะที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ ต้องการให้มาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะว่า จะสนุกมากขนาดไหน เพราะประเทศสวีเดนตัวนี้นะคะเห็ดขึ้นเต็มป่าเลยค่ะเห็ดมันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ สามารถเก็บได้ตามที่ต้องการนะคะคือรัฐจะไม่มีกฎหมาย คุ้มครองเห็ดนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่มาอาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงไทยนี่มีงานประจำแล้วก็ขยันมากๆก็มาเก็บเห็ดด้วยค่ะ อย่างคุณนกนี่นะคะก็มีงานประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็พาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดเพราะว่า มันเป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะมันสนุกมากๆเลยนะคะกับการเก็บเห็ดเพราะว่าเห็ดมันก็เต็มป่าเลยค่ะสนุกมากๆเลยเพื่อนๆไปเก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ เรามาเก็บเห็ดกันต่อเลยค่ะ เห็ดเต็มป่าเลยค่ะตอนนี้ อันนี้คือกอเดียวนะคะ มันก็จะเยอะอย่างนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆเห็นกันเลย กอเดียวค่ะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนนะคะ เข้าสู่หน้า ใบไม้ร่วงนะคะ ก็หิมะใกล้จะตกแล้วนะคะเห็ดก็เลย เร่งเลยนะคะเห็ดก็เลยเร่งออกดอกนะคะเต็มป่าเลยนะคะ เลยเก็บอย่างสนุกเลยเพื่อนๆ ตอนนี้ใช้กรรไกรช่วยตัดอยู่นะคะเพื่อนๆ ถ้าใช้กรรไกรตัดนะคะแล้วเราก็ดึงออกจาก กอหญ้านะคะก็ทำให้ หญ้ามันไม่ต้องติดเห็ดมามากนะคะเราไม่ต้องไปทำความสะอาดให้มากมาย นี่ก็คือวิธีกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ พลัง FC ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะในช่องวิถีชีวิตต่างแดนนะคะวิถีชีวิต ต่างแดนในการเข้าป่าเก็บเห็ดนะคะมันเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยนะคะขอย้ำว่าป่าในประเทศสวีเดนนี้มันมี เขาเรียกอะไรอะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไม่ว่าจะเป็นเห็ดนะคะชนิด ต่างๆขึ้นเต็มป่าเลยนะคะแล้วก็ทั้งผลไม้ป่าแล้วก็เห็ดนี่สามารถที่จะเก็บได้นะคะเพราะว่ารัฐบาลไม่มีกฎหมายที่จะห้ามนะคะสามารถเก็บได้ตามที่ต้องการไม่ผิดกฎหมายนะคะนี่คือข้อดีของประเทศสวีเดนนะคะ ก็ ต้องการให้เพื่อนๆพลัง FC ที่ติดตามคุณนกอยู่ได้มาเห็นคลิปการเก็บเห็ดแล้วก็จะรู้ว่ามัน สนุกสนานมากขนาดไหนนะคะ ก็ให้ชมกันแล้วเนาะต่อไปนี้ก็จะให้ชมนะคะการเก็บเห็ดให้ เพื่อนๆชมกันอย่างจุใจเลยนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ ก็จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ รอบป่านะคะตอนนี้ คุณนกอยู่ในป่านะคะเพื่อนๆอันนี้คือป่าเห็ดนะคะ ให้เพื่อนๆชมกันเลยค่ะ นี่คือป่าเห็ดของประเทศสวีเดนค่ะ Sitt och vila. ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ